สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Wild Robot เรื่องราวของรอสหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่ไปติดอยู่บนเกาะร้างจากอุบัติเหตุทำให้มันต้องเอาชีวิตรอด ด้วยการเรียนรู้และก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่มีมนุษย์ ก่อนที่รอสจะได้ผูกพันกับสัตว์ชนิดต่างๆ และกลายมาเป็นแม่บุญธรรมของลูกห่านกำพร้าตัวหนึ่งอย่างไม่ได้ตั้งใจ ในยุคที่เทคโนโลยี AI สามารถสร้างภาพเคลื่อนไหวได้ภายในไม่กี่วินาทีนะครับ งานศิลปะที่สร้างขึ้นมาจากฝีมือของมนุษย์ มันจึงมีคุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งหนึ่งในงานศิลปะที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลกก็คือการ์ตูนแอนิเมชันครับ โดยหลังจากที่สตูดิโออย่าง dreamworks animation เริ่มชิมลางด้วยการผสมผสานงานศิลปะหลายแขนงเข้าด้วยกันทั้งการ์ตูนวาด 2 มิติ Stop Motion หรือกระทั่งภาพวาดสีน้ำมัน แล้วนำเอางานศิลปะเหล่านั้นมาสร้างสรรค์ร่วมกับแอนิเมชัน 3 มิติในภาพยนตร์เรื่อง The Bad Guys และ Puss in Boots The Last Wish ปีนี้พวกเขากลับมาอีกครั้งกับงานศิลปะที่น่าจับตามอง อย่างภาพยนตร์เรื่อง The Wild Robot ครับ ตัวหนังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ ที่ใช้การวาดและก็ลงสีด้วยมือในฉากหลัง รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมและก็บรรยากาศของผืนป่าอันเขียวขจีครับ ก่อนจะนำเอาฉากหลังเหล่านั้น มาผสมผสานกับภาพสามมิติของตัวละคร พร้อมจำลองการเคลื่อนกล้อง และการวางเฟรมภาพให้มีความเป็นภาพยนตร์มากขึ้น เมื่อผสมรวมกับเนื้อหาอันว่าด้วยเรื่องของปลาผิดน้ำผู้ต้องเรียนรู้วิถีชีวิตที่แตกต่าง เติบโต แล้วก็ค้นพบคุณค่าของตัวเอง ผ่านการผจญภัยอันน่าติดตามครับทำให้เมื่อมองจากภาพรวมแล้ว The Wild Robot เป็นแอนิเมชันที่มีความครบเครื่อง และตอบโจทย์ทุกด้านของตัวเองได้อย่างงดงามครับ ตัวละครทุกคนของภาพยนตร์นั้นทั้งมีเสน่ห์ มีพัฒนาการที่ดี และมีเคมีที่เข้ากันได้อย่างลงตัวครับ ไล่มาตั้งแต่หุ่นยนต์รับใช้อย่างรอสที่จับพลัดจับผลูได้รับคำสั่งให้ดูแลไบรท์บิลลูกห่านตัวน้อยที่เพิ่งจะลืมตาดูโลก แล้วก็เข้าใจว่ารอสเนี่ยเป็นแม่ของมันนะครับ ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้น มันเต็มไปด้วยความไร้เดียงสาและก็ความจริงใจครับ เนื่องจากคุณสมบัติและคู่มือของการเป็นแม่นั้น ไม่เคยถูกโปรแกรมเอาไว้ในระบบปฏิบัติการของรอส นั่นจึงทำให้เธอต้องเรียนรู้ทุกอย่างผ่านคำแนะนำของฟิงค์สุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ผู้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสันโดษครับ สถานะคนนอกที่ไม่ได้รับการยอมรับของทั้งรอสและก็ฟิงค์ทำให้พวกเขาเข้าคู่กันได้อย่างรวดเร็ว และมิตรภาพที่งอกงามขึ้น ก็ได้สอนให้ทั้งคู่นั้นเลือกจะใช้ความเมตตา เป็นเครื่องมือในการเอาชีวิตรอดในป่าแห่งนี้ครับ โดยตัวละครที่น่าสนใจที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น รอส หุ่นยนต์ที่เริ่มต้นด้วยการทำตามคำสั่งที่ตัวเองถูกโปรแกรมเอาไว้ครับ จนกระทั่งเธอได้ค้นพบกับความรู้สึก และเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากคำสั่ง ตัวละครของเธอเนี่ยเรียกได้ว่ามีพัฒนาและก็เติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงครับ โดยการที่ตัวหนังเลือกจะนำเสนอเนื้อหาของตัวเองในรูปแบบของแอนิเมชันผมรู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกที่ถูกต้องมากๆครับ เพราะไม่เพียงแต่ภาพยนตร์จะเดินเรื่องโดยไม่มีตัวละครมนุษย์อยู่ในเรื่องแล้ว การเป็นแอนิเมชันมันยังมีส่วนช่วยในการบิดเบือนความจริง ให้มันดูมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น พร้อมกับเอื้อต่อการสร้างมุกตลกของภาพยนตร์ได้อย่างกลมกลืนอีกด้วยครับ เมื่อตัวละครทุกคนสามารถทำให้ผู้ชมตกหลุมรักได้อย่างทั่วหน้า ไม่ว่าพวกเขาจะต้องไปผจญภัยและก็เจอกับอุปสรรคนานับประการมากมายขนาดไหน พวกเราก็พร้อมจะล่มหัวจมท้ายไปกับตัวละครจนสุดทางครับ โดยภาพยนตร์นั้นได้พาผู้ชมไปพบกับการผจญภัยอันแสนสนุกและก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย ตัวหนังสามารถทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงหัวใจที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราว รวมไปถึงความ coming of age ที่พาให้ทุกตัวละครนั้นได้ค้นพบคุณค่าภายในของตัวเอง อันนำมาซึ่งโมเมนต์แห่งความอบอุ่นและก็ซาบซึ้งกินใจ จนผู้ชมทุกคนเนี่ยต้องเสียน้ำตาครับ นอกจากนี้หากเรามองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น The Wild Robot ยังเป็นมากกว่าภาพยนตร์แอนิเมชันที่ขายความบันเทิงนะครับ แต่มันมีรากฐานสำคัญที่ชวนให้ผู้ชมนั้นตั้งคำถามเชิงปรัชญาต่อได้อีกมากมายครับ ในภาพที่ใหญ่และก็ชัดเจนที่สุดก็คือ การอยู่ร่วมกันของเทคโนโลยีอันล้ำสมัย กับธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ครับ รวมไปถึงการเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ในสังคมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่หากลงลึกไปยังระดับจิตสำนึกของตัวละคร ตัวหนังก็ได้เดินหน้าสำรวจประเด็นเรื่องเจตจำนงเสรีของหุ่นยนต์ อารมณ์ความรู้สึกและก็การมีความรักของปัญญาประดิษฐ์ ความเป็นแม่และก็ครอบครัวที่ไม่ได้ผูกพันกันทางสายเลือด ความหมายของคำว่าบ้าน คุณค่าของความทรงจำ และท้ายที่สุดก็คือ การเป็นมากกว่าสิ่งที่เราถูกกำหนดให้เป็นครับ แม้ว่าประเด็นต่างๆของเรื่อง มันจะถูกถ่ายทอดออกมาอย่างเรียบง่าย และก็ไม่ต้องขบคิดตีความ แต่เมื่อเรื่องราวเดินทางมาถึงจุดจบแล้ว The Wild Robot ก็สามารถชวนให้ผู้ชมคิดต่อยอด และตั้งคำถามถึงความหมายในการใช้ชีวิตได้อย่างคมคายมากๆครับ อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่า The Wild Robot นั้นเป็นภาพยนตร์ที่มีงานด้านภาพอันสวยสดงดงามครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือการสร้างลุคของภาพยนตร์ ให้มีความเป็นการ์ตูนและการลงสีด้วยพู่กันครับทำให้พื้นผิวและองค์ประกอบต่างๆนั้น มันมอบความรู้สึกย้อนยุคราวกับอ่านหนังสือนิทาน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีแอนิเมชัน3มิติในยุคปัจจุบันได้อย่างสร้างสรรค์ และก็เป็นภาพสะท้อนของเนื้อหาในเรื่อง อันว่าด้วยการอยู่ร่วมกันของเทคโนโลยีและก็ธรรมชาติได้อย่างแนบเนียนกลมกลืนครับ นอกจากนี้งานด้านภาพของภาพยนตร์ยังสามารถถ่ายทอดทิวทัศน์ รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆในเรื่องออกมาได้อย่างสวยงามและก็มีสีสันครับ เมื่อผสมรวมกับดนตรีประกอบที่ยอดเยี่ยม และก็การตัดต่อที่มันพอดีลงตัวแล้ว มันจึงกล่าวได้นะครับว่า งานสร้างของภาพยนตร์นั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยม และมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการเติมอรรถรสของการรับชมครับ ขณะที่นักแสดงทุกคนก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละคร ผ่านเสียงพากย์ของพวกเขาได้ดีตามมาตรฐานครับ แต่บทบาทที่ท้าทายและก็มีพัฒนาการมากที่สุดนั้น ตกเป็นของลูปิต้ายองโง ซึ่งเธอก็สามารถสวมบทเป็นตัวละครอย่างรอสได้สมกับดีกรีนักแสดงระดับออสการ์ครับ น้ำเสียงของเธอนั้นสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน จากหุ่นยนต์ที่ไร้ความรู้สึก แล้วก็พูดทุกอย่างตามที่ถูกโปรแกรมเอาไว้ ก่อนที่จะค่อยๆเพิ่มความเป็นมนุษย์ให้กับตัวละคร ซึ่งทุกอย่างนั้นมันเกิดขึ้นอย่างแนบเนียนไร้รอยต่อจริงๆครับ สุดท้ายนี้ภาพยนตร์เรื่อง The Wild Robot ให้ความรู้สึกคล้ายกับการฟังนิทานสักเรื่อง ที่ทำให้ผู้ชมนั้นล่องลอยไปกับจินตนาการ รวมไปถึงการผจญภัยอันแสนสนุกของตัวละครครับ นอกจากงานด้านภาพอันแสนประณีตและก็พิถีพิถันแล้ว ตัวหนังสามารถผสมผสานการผจญภัยอันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เข้ากับความสัมพันธ์อันแสนอ่อนโยนได้อย่างอบอุ่นหัวใจมากๆครับ พร้อมกับชวนให้ผู้ชมนิยามตัวตน และก็ตามหาความหมายของชีวิตได้อย่างลึกซึ้งจนต้องเสียน้ำตาครับ โดยทั้งความจริงใจและการบอกเล่าเนื้อหาที่ลึกซึ้งทำให้ The Wild Robot กลายเป็นแอนิเมชันสุดคลาสสิกได้ในทันทีที่ออกฉาย และดูเหมือนว่า Inside Out 2 จะเจอคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อบนเวทีออสการ์ในสาขาแอนิเมชันปีนี้ซะแล้วครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Wild Robot ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การปล่อยมือจากลูกคือสัจธรรมของการเป็นพ่อแม่ ภาพยนตร์บอกเล่าเรื่องราวของรอสหุ่นยนต์รับใช้ในโลกอนาคต ที่เกิดอุบัติเหตุจากการขนส่ง จนทำให้รอสถูกเปิดใช้งานบนเกาะร้างอันห่างไกลแห่งหนึ่งครับ ซึ่งที่นั่นไม่มีมนุษย์อยู่เลยแม้แต่คนเดียว เส้นทางการเรียนรู้และก็การตามหาเจ้าของของรอสทำให้เธอได้มาเจอกับไบรท์บิลลูกห่านตัวน้อยที่เพิ่งจะลืมตาดูโลก แล้วก็ได้เห็นใบหน้าของรอสเป็นคนแรกไบรท์บิลจึงคิดว่ารอสเนี่ยเป็นแม่ของมันครับ จากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างไบรท์บิลและก็รอสก็ได้ผลิบานและก็งอกงามมากขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งทำให้รอสได้เข้าใจถึงความเป็นพ่อแม่ แม้ว่าเธอจะไม่ได้มาจากสายเลือดหรือเผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่รอสก็ได้เริ่มศึกษาพฤติกรรม แล้วก็เลี้ยงดูไบรท์บิลอย่างตั้งใจ จนความผูกพันระหว่างพวกเขาทั้งคู่นั้นแน่นแฟ้น ไม่ต่างจากการเป็นแม่ลูกจริงๆเลยครับ ก่อนที่ตัวหนังจะมอบโครงสร้างแบบครอบครัวจำลองให้กับตัวละคร เพื่อเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ยึดโยงอยู่กับสายเลือดและก็เผ่าพันธุ์ครับ โดยนอกจากการรับหน้าที่เป็นแม่ของไบรท์บิลแล้ว รอสคือหุ่นยนต์พลัดถิ่นที่ไม่ได้รับการยอมรับจากสัตว์ทุกชนิดในป่าแห่งนี้ ทุกคนต่างคิดว่าเธอเนี่ยเป็นอสุรกายที่พร้อมจะทำร้ายผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาครับ ขณะที่ไบรท์บิลเองก็เป็นห่านแคระด้วยสรีระทางร่างกายที่ผิดปกติ ผสมรวมกับการเติบโตขึ้นมาอย่างผิดวิธีทำให้ไบรท์บิลนั้นไม่สามารถว่ายน้ำหรือว่าบินได้เหมือนกับห่านตัวอื่นครับ และมันก็ทำให้เขาไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของฝูงได้ โดยผู้ที่รับหน้าที่พ่อของครอบครัวก็คือฟิงค์สุนัขจิ้งจอกจอมสันโดษ ซึ่งภาพยนตร์ได้เปิดเผยไกลๆนะครับว่า เขามีอดีตอันโหดร้าย จนทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเป็นที่ยอมรับในป่าแห่งนี้ได้ ความโดดเดี่ยวและก็แปลกแยกของทั้ง 3 ตัวละคร ได้ทำให้พวกเขาเข้ากันได้อย่างเป็นเนื้อเดียวกันครับ อย่างไรก็ตาม หากทั้ง 3 ตัวละครนั้นอยู่ร่วมกันโดยปราศจากโลกภายนอก สิ่งเดียวที่จะพรากพวกเขาออกจากกันได้ก็คือ อายุขัยที่แตกต่างกันของแต่ละตัวละครเท่านั้นครับ แม้ว่าไบรท์บิลจะเป็นห่านที่เติบโตขึ้นมาโดยมีพ่อเป็นสุนัขจิ้งจอก และก็มีแม่เป็นหุ่นยนต์นะครับ แต่หากมันเป็นเพียงชุดความจริงเดียวในชีวิตของเขาไบรท์บิลก็ย่อมไม่มีคำถาม และก็สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติสุขในครอบครัวจำลองนี้ได้ครับ แต่กาลเวลาที่ไหลผ่านอย่างรวดเร็ว และการเติบโตข้ามพ้นวัยของคนเป็นลูก ในมุมหนึ่งเนี่ยมันก็สร้างความสะเทือนใจให้กับพ่อแม่เช่นกันนะครับ โดยหากเรามองย้อนกลับมายังโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะครับ คนเป็นลูกเนี่ยยังไงก็ต้องออกไปเจอกับโลกภายนอกไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ พวกเขาต้องออกไปโรงเรียน ได้ไปพบปะกับเพื่อนๆ ได้เข้าสังคม ได้พบเจอกับความหลากหลาย และเมื่อถึงวันที่พวกเขาเติบโตหรือออกผจญภัยไกลมากพอ พวกเขาก็จะได้พบเจอกับองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่มันขัดแย้งกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อ และนั่นจะนำมาซึ่งการตั้งคำถามต่อการเลี้ยงดูของพ่อแม่อย่างปฏิเสธไม่ได้ครับ ไบรท์บิลเองก็เช่นเดียวกันครับ โรงเรียนของเขาคือผืนน้ำลำธารในป่า ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาใช้เรียนวิชาว่ายน้ำ และลานโล่งกว้างบนยอดเขา ซึ่งเป็นสนามที่เขาใช้ฝึกบินครับ ซึ่งการได้ก้าวออกจากพื้นที่ที่เขาคุ้นเคย ก็ได้ทำให้ไบรท์บิลได้ค้นพบกับสังคมใหม่ๆ ซึ่งเป็นสังคมที่อาจจะเหมาะสม และก็โอบอุ้มความเป็นตัวเขาได้ดีกว่าแม่หุ่นยนต์และพ่อสุนัขจิ้งจอกครับ จนเมื่อถึงวาระหนึ่งรอสได้ตระหนักถึงหน้าที่ของความเป็นแม่ได้อย่างถ่องแท้ นั่นก็คือการยอมรับความจริงที่ว่า เธอไม่ใช่เจ้าของชีวิตของลูก และสิ่งที่พ่อแม่ควรจะทำอย่างดีที่สุดก็คือ การเตรียมความพร้อมเพื่อในสักวันหนึ่ง ลูกจะโบยบินออกจากอ้อมอกของเธอครับ หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือ การปล่อยมือจากลูก คือสัจธรรมที่พ่อแม่นั้นไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ โดยตัวหนังได้มอบโมเมนต์อันแสนสะเทือนอารมณ์ เมื่อลูกๆได้ออกเดินทางไปตามเส้นทางชีวิตของตัวเอง สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่กับพ่อแม่ก็คือ ความทรงจำอันแสนมีค่า ที่ค่อยๆร้อยเรียงตั้งแต่วันที่ลูกยังเป็นเด็กไร้เดียงสา เติบโตขึ้นแล้วก็พร้อมจะสยายปีกออกจากบ้านอันแสนอบอุ่นของตัวเองครับ และตัวหนังก็ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า แม้ว่ารอสเนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่ได้ถูกโปรแกรมให้มาเป็นแม่ของห่านตัวน้อย แต่ความรักที่เกิดขึ้นระหว่างรอสและก็ไบรท์บิลนั้นเป็นเรื่องจริงครับ รอสเลือกจะรับฟังเสียงของลูก และเลือกที่จะไม่ฉุดรั้งลูกของตัวเองเอาไว้จากอนาคตของตัวเขาเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ